ตัวเฮียวบรู ตัวเชี่ยไม่เห็นโคตรนาน เตะไข่เตะไข่ เตะไข่เลยอ๋อเฮียใช่ไหมอ๋อไม่เป็นไร ไข่แตกเลย บักเลื่อยยนต์ เฮ้ย ได้โปรดครับท่าน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดิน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 อะไรเฮ้ย เฮ้ยท่านใจเย็นครับ โอ้ย my god เฮ้ยเชี่ย โอ้ย บ้าเฮ้ยเชี่ยชิบหาย
You stupid.
เลื่อยเลย ได้ยังวะโอเคได้แล้ว ฉลามบุกไอ้เหี้ย โอ้พี่ ใจเย็นๆนะครับ นี่เลย ชี้ออกมาจากนรกเลย ไอ้เหี้ย เฮ้ย อุ้ยเอ้ากูทำเหี้ยเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เกิดเชี่ยขึ้นวะ พี่ขึ้นเลยตายไม่ตาย กอดหน่อย อ้าวกลายเป็นกุชชี่เลย โอ้ยไอ้ เชี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่ใจครับโอ้ย อ๋อเอ้ยโย่ what the fuck อุ้ยอ้าวชิบหาย เฮ้ยแต่ใครบัตรหลวงมีไข่หรือเปล่า กูถามพี่เนี่ย โอ้ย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 ริปเปอร์ Chainsaw Chainsaw Man ฉลามบุก ไกลแล้วก็ฉลามบุก ไม่บล็อกไม่บล็อกไม่บล็อกไงไม่บล็อกไง ไม่บล็อกไง เจอบักเลื่อยยนต์แล้วไม่บล็อกเลย
Huh?
พระเจ้าช่วยคุณเล่นปู่ยามะแสดงว่า คุณจะสแปม ทั้งหมดที่คุณมีคุณเล่นเนี่ยโอ้โห ดูไกลไปกิโลกูก็รู้แล้วเนี่ยพี่ โอ้ยไปเฮียเนี่ย คิดว่าคนแก่ไม่มีใครเหรอ
I'm about to blow.
ฉลามบุก เอา เจนโซแกร็บ เอา ฉลามบุกเฮ้ยเฮ้ยฉลาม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 ขึ้นอื่นเหรอไอ้เหี้ยใช้ไหม มาดิ หมดละ ไอ้บ้าเฮ้ย เอ้า เปลี่ยนซอกแก๊ปไม่ได้ เฮ้ยสิบเหตุผลที่ไม่ควรเอาฉลาม เอามันไปตาย ตายละ คนแก่ยอมแพ้ไวนะ มีประสบการณ์เยอะอย่างเงี้ยแหละ ประสบการณ์เยอะ my god ตาย What the fuck อาซึนะแรง1-1 my god ทำอะไร มัน อาซึนะมีไข่หรือเปล่า แปลงร่างได้บอ บักเรือยนต์อ้าวเฮีย เอาฉลามบุกดิฉลามบุกน้อง โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ แรงจังวะ ระยะอันไกลพอโอ้ โอเคไม่ก็เกิดอย่างไกล โอ้หลีชิต
You stupid.
มาพุ่งมา โอ้ การขโมยคอมโบ พี่แปลงร่างไอ้เคียนั่นเป็นไรฮีโร่มานี่อ้าว ฉลามบุก ฉลามบุก โอ้โอ้มันไม่โคตร ทันอยู่โดนโอ้โหทำไมมันสูงจังวะ โอ้ยไม่โดนได้ไงวะ เอ้าไม่ถึง ไม่กอดข้าพเจ้าลืมวิธีบล็อกมาเธอร์โรซาริโอ โอ้ยไม่เอาไม่เอาท่านี้ กอดกอดหน่อย โอ้ my god นาเมกุโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยฮ่าขวานกูอยู่ไหน เฮ้ยบอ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 ขวานเลย โกคูก็มีไข่กูรู้ แปลงร่าง จิฉลามบุก เอ้าไม่ โอ้ บอกเอาเด้อว่าไม่เอาพี่ อุ้ย เชดกลับดิดูดิ เชนกรับ เป้า ลงมาเอ้าไอ้เหี้ยชิบหาย เอ้า เอ้ยนายมาหน่อย สวัสดีนาย เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาท่าเหี้ยนี่มันบ๊อบมาทำเชี่ยไอ้เนี่ย เฮ้ย โกคูก็มีไข่เอ้าเชี่ย เอ้า มีไข่บอมีไข่บอมึงอะ แปลกร่างได้เวลาฮีโร่อีกแล้ว โปรดครับอย่า เฮ้ยไม่เอา โอ้ยกดผิดโอ้ยกดติชิบหายกู อ้าว ฉลามบก เอาชิบไม่โดน เชนกรับ เป้า ไม่ใช่ฉลามฉลามฉลามบก ไม่ตลก ฉลามฉลามบุก มามามา มาจากนรกไม่ได้ดิ โซ่อ้าวโซ่ เป้ง แรปเจอร์ กอดหน่อยอ้าวเฮียชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอากอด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 กันเฮ้ยมึงเดี๋ยว นะเดี๋ยว เชียไออิจิโกฮอลโล เฮ้ยเฮ้ยเชียเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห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  ความรวดเร็ว ดังปีศาจ เดี๋ยวมึงใส่หน้ากากยังไงเนี่ย กูยังไม่เห็นมึงใส่เลยพี่มึงใจเย็น ใจร้อนเหรอ ใจร้อนเหรอ
メイドインヘブン。人に親切。
ตาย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 ให้กูหน่อย โอ้โหแล้วกูบล็อกทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยมัน no iframe อะตอนแปลงร่างเนี่ย ฉลามบุกไอ้เหี้ย เป็นซี่เป็นซี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยตายบอตาย ตอนตีได้ไหม อุ้ยเชี่ยเกือบ เชี่ยฉลาม เห็นซอง อุ้ยอ้าวหมดกากขี้อ่ะ หมดกาก grab เลย เขาโผล่มาจากนรก แล้วเขาก็ ดิ่งพระสุธาเอ้าไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยเอ้า มานี่มึงอะเอ้า รับเจอ กอดไหมกอด
I never felt like so different now.